แต่ว่าถ้าสองหมื่นแล้วได้เลยว่าก็ยังถือว่าดวงดวงดีอยู่นะ
ใช่จิ๊บว่าก็จะดวงดีนะถ้าเป็นปืนอะ
แต่เพราะว่ามันก็ดูไม่ได้ออกยากอะถ้าแบบสองหมื่นแล้วได้อะ แต่ไอไอที่งัดร้านแล้วไปแลกอะอันนั้นอะออกยาก ไอ
พีคไทม์ไปนู่นนะจ๊ะ
ฉันไม่ได้ไปนะฉันเป็น
ไปเจ็ดเทพเหรอ
ใช่ใช่
ยังไม่จบเหรอ
ยังถึงวันที่เจ็ด
ว้า นานจังวะ แล้วถ้าสมมุติฉันต่อเข้าไปช่วยได้ปะ
ต้องไปเข้าต้องไปเอาเอาชื่อไปเข้าสล็อต
ช่วยได้ปะ แล้วมันไม่มี cooldown เหรอ
ไม่มีแต่ออกมี
หมายถึงแกเริ่มไปแล้วอ่ะเออ
ไม่มีไม่มี
มันเริ่มไปแล้วอ่ะมันเข้าไม่ได้เข้าได้เหรอ
ได้เข้าได้ใช่
โอเค อยาก อยากเล่น
น้องแนบ ไอโป้
ไม่ใช่น็อปแนบ
น้องแนบ
เธอคุยกับเขาดิ
น้องชอบทำหน้าเหวอ
เธอ
น้องแนบ
เธอ
ไอโป้ดีๆนะเว้ย
เธอคุยกับเขาดิ
ดีๆนะเว้ย
ดีๆเรื่อง
แฟนน้องเขาไม่อะไรใช่ไหมทำแบบเนี้ย
โอ้โหไม่ ไอ้แนบ พี่โดนด่าเลย อีเวน
พี่ดูหน้าหนูด้วย ดูผ้ามีตาแล้วดูหูน่ะจะไม่เหมือนหนู
เดี๋ยวจะได้คน
พี่จำพี่จำ
ได้ไง
ขาย
แนบได้อยู่แล้ว
คนขายแคป รายใหญ่ละแม่งเพิ่งขายให้
ใครอ่ะ
คนอื่นไปร้อยหกสิบเม็ดกูไปตัดมา
ใครอ่ะเอามาแบ่งฉันบ้างดี
คนที่ฉันเจอ โอ้ยให้ฉันก่อนเถอะไม่งั้นฉันจะใช้หนี้แกช้าไม่ใช่อะไรเลย
โอเคโอเค
พี่หนูอยากตอมอ
พี่ก็อยากแต่พี่ขอก่อนเพื่อนเดียวก่อน
เฮ้ยไอโป้เนี่ยแกเอาน้ำแนบมาบังหน้าเพื่อจะทำแบบนี้ใช่ปะล่ะ
นี่ไงนะมันเก็บได้เห็นปะ
มันมันแล้วมันน่าเข้าช่องได้ไหมพี่
ดูก่อน ไม่ได้มันไม่ได้เก็บมาเป็นลูกอ่ะ
จริงเหรอ
หนูของหนูเก็บมาเป็นลูกเหรอ
ของหนูเก็บมาเป็นลูกใช่ครับ
ทำไงอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
ขอได้ไหม
เขาปิดแต่ไว้แล้วมั้ง มันถ้ามันกิฟให้ได้หนูกิฟให้ทางแกงแล้วพี่
ไปเถอะอย่ากวนเขาเลยเจอกันนะครับตีฟ
ฉันก็จะไปแล้วเปลี่ยนติ๊บก็จะไปแล้วเดี๋ยวติ๊บก็จะ
นะคะ
ไม่ได้ยินเสียงตีฟ
ตมแล้ว ติ๊บยังไม่ได้พูด
เจอกันครับเพื่อน
โอเค ครับเพื่อนจุ๊บมั่ว
นี่ก็ยืนเฉยให้เขาก่อนให้เขาจุ๊บมั่วอย่างเดียวเลยดูดิ
<laughs> ไม่ให้ถ้าเพื่อนกอดให้เดินหนีก็ไม่ได้ถูกไหมครับเพื่อน
ถูกครับเพื่อนใครมันจะเสียมารยาทนะ
ขอบคุณส้มนะคะ
เลม
จ้ะไอโป้
จ้าเจอกันนะจ๊ะ
หืม
สู้ๆนะจ๊ะ
หืมทำไม
กำหมัดทำไมครับเพื่อนกัน ไหนบอกเวลาโป้ก่อนจะจะแย่งไงครับไม่เห็นนั่นเลยครับ
ไม่ต้องเลยตีมีแต่เล็มกอดตีตีไม่เห็นกอดเล็มกอดบ้างเลย
เอ้า อ้าวใช่เหรอครับไม่เกี่ยว
ใช่ เกี่ยว
เป็นผมเองอะ ตีสู้ๆครับผม ขอให้ไม่เป็นห่อนะครับ วันนี้
เมื่อกี้ลมพัดปะรู้สึกเหมือนอะไรโดนตัวเลยอ่ะ
ใช่เหรอลมพัดเหรอครับ
ใช่ครับเมื่อกี้ลมพัดหรือเปล่านะ
ไม่น่าใช่มั้งครับ ไม่น่าใช่
เมื่อกี้ติ๊บทำอะไรอ่ะ อ่ะไปเถอะครับ
นะครับ ออกแล้วครับ เจอกันครับเจอกันนะครับ
เจอกันนะครับครับ
คนดูอย่าลืมไปพิมพ์ไซส์ใครใครอยากใครอยากได้เสื้อนะครับ ราคาน่าประมาณหกร้อยเก้าสิบไม่ก็เจ็ดร้อยเก้าสิบ ไปพิมพ์ไซส์เสื้อในดิสให้หน่อยนะ ผมจะได้สั่งเขาถูก แบบเสื้อน่าจะประมาณนี้แหละ น่าจะ น่าจะใช่ น่าจะประมาณนี้แหละ เสื้อผมดูน่ารักมุงมิงมุงมิงปะ ใช่ครับหลังไม่มีลายข้างหลังไม่มีลาย แต่เดี๋ยวโพสเพจให้อีกทีหนึ่งครับ แต่อันนี้มันต้องไปสั่งเขาไว้ก่อนอะ แต่ถ้าอยากได้เพิ่มมากกว่านี้ ผมน่าต้องเปิดพีอีกรอบหนึ่ง อันนี้สั่งมาลองแบบว่าลองขายก่อน ไม่ถ้าใครสั่งมาก็ได้ใส่ไปงาน meeting อ่ะ ก็ คิดเอาละกัน ใครกด sub อ่ะเนาะก็จะได้รู้ไปเลยเด็กบ้านใครอ่ะ เด็กบ้านไหนอะเนาะ วัดกันไปเลย เปิดอ๋อ เปิดตัวสำรองก่อนอ่ะ อันนี้เปิดตัวสำรองก่อนเนาะ เปิดตัวสำรองก่อน ชื่อ ไอ สี่สิบสองสิบเอ็ดคนลงกันได้สิบเก้าพยางค์ คือยังไงวะคนดู เดาง่ายมากๆไหนเดาเดาคนดูเดาดิเดาอะเดาเดาเดา เดาเดานะเดาเดาเดา